อุตสาหกรรมจังหวัดราชบุรีค่ะได้เปิดศูนย์ต้นแบบผลิตภัณฑ์และวัตถุดิบอุตสาหกรรมเซรามิกจังหวัดราชบุรีนะคะโดยมีการให้สื่อมวลชนนั้นเข้าเยี่ยมชมในความล้ำหน้าทันสมัยด้วยค่ะ ที่ศูนย์ต้นแบบผลิตภัณฑ์และวัตถุดิบอุตสาหกรรมเซรามิกภายในวิทยาลัยเทคนิคราชบุรีนายสุรพลชามาศอุตสาหกรรมจังหวัดพร้อมด้วยนายธวัชชัยทองดีหัวหน้าศูนย์ต้นแบบผลิตภัณฑ์วัตถุดิบเซรามิกได้พาสื่อมวลชนเยี่ยมชมความล้ำหน้าทันสมัยของศูนย์แห่งนี้โดยศูนย์ดังกล่าวถือกำเนิดขึ้นเพื่อให้หน่วยงานที่มีบทบาทเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้ด้านเครื่องเคลือบดินเผาและผลิตภัณฑ์เซรามิกของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันตกและภาคใต้ตอนบนรวมถึงรองรับความต้องการของภาคอุตสาหกรรมและสามารถสนองต่อนโยบายการพัฒนาประเทศโดยเฉพาะเป็นไปอย่างยั่งยืนเป็นไปตามวิสัยทัศน์ของจังหวัดราชบุรีที่ว่าสร้างผลผลิตสู่สากลสร้างสภาพชุมชนเพื่อชีวิตนอกจากนี้ศูนย์ดังกล่าวยังเป็นศูนย์กลางในการวิจัยและพัฒนาวิเคราะห์ทดสอบและรักษามาตรฐานการผลิตรวมทั้งระบบการควบคุมคุณภาพสำหรับผลิตภัณฑ์เซรามิกรวมถึงเพื่อพัฒนาและยกระดับขีดความสามารถของบุคลากรในการศึกษาและการติดตามความก้าวหน้าของเทคโนโลยีด้านเครื่องปั้นดินเผาและเซรามิกนอกจากนี้ยังเป็นศูนย์กลางเรียนรู้การประสานความร่วมมือรวมไปถึงการบ่มเพาะการถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีให้กับผู้ที่สนใจทั่วไปอีกด้วยสำหรับการวิเคราะห์ทดสอบผลิตภัณฑ์เซรามิกที่ให้บริการจะแบ่งเป็นการทดสอบความชื้นของวัตถุดิบการทดสอบหาน้ำหนักการทดสอบหากากที่ตกค้างการทดสอบหาค่าการดูดซึมของชิ้นงานรวมถึงการหาค่าความหนาแน่นของดินของน้ำดินและน้ำเคลือบซึ่งประชาชนทั่วไปที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ต้นแบบผลิตภัณฑ์และวัตถุดิบอุตสาหกรรมเซรามิกวิทยาลัยเทคนิคราชบุรีหมายเลขโทรศัพท์ 032-310-481 หรือ 032-311-054
อันนี้ใส่ปั้น
ตัวปั้นนะครับ จริงๆมันต้องเป็นถังสแตนเลส ไว้ตีกวนใน ร้อนเนี่ย